มันมืดมันมองจะไม่เห็น
สวัสดีครับผมตอนนี้ช่างโจ๊กลำปางนะครับ ก็ ทีมงานเรากำลังทำการไล่เก็บสีนะครับ
มืดหมดเลย ตรงไหนเจอตรงไหน
เป็นสีทองนะครับผมนี่
นั่นเลย
ลายบันไดนะครับเหล็กดัดอิตาลีนะครับผมก็เป็นงานแก้จากงานเดิมนะครับผมที่เป็นซี่ตรงๆธรรมดามีแค่ตะกร้อนะครับเราก็มาใส่ลาย
ที่มันมองไม่เห็น
เป็นอิตาลีตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำการ เก็บสีเป็นสีทองนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนู้นสวยมากเลยครับ สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก สวัสดีครับพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรามาเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้างานนะครับผม ก็เป็นงานที่เราจะมาเปลี่ยน ราวบันไดนะครับให้ลูกค้า ซึ่งเดิมทีนะครับผมเป็นราว ลูกกง ตรงๆธรรมดามีตะกร้อบิดเกลียวนะครับผม แต่ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ ใส่ลายเหล็กดัดอิตาลีเข้าไปนะครับผมเพื่อให้เกิดความหรูหรานะครับแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นให้เหมาะกับ บ้านเรานะครับให้สมฐานะนิดนึงนะครับผมก็นี่นะครับงานเดิมๆนะครับ ซึ่งผู้รับเหมาบ้านได้ทำไว้นะครับ เห็นได้ว่าผมมีการโปรเทคค่อนข้างรัดกุมนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างในบ้านหลังนี้นั้นมีราคาที่สูงนะครับแล้วก็ ทำเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยถ้าพลาดไป ลวดเชื่อมไฟเชื่อมไปโดนนิดนึงนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็หยุดยืดเส้นยืดสายสักแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปภาพบรรยากาศนะครับ การทำงานของช่างโจ๊กลำปางนะครับให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับผม เราก็ไล่ติดตั้งทีละช่องละช่องนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เริ่มเห็นความสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานนะครับช่างโจ๊กลำปางนะครับทุกคนกำลังขมักเขม้นในการเก็บสีนะครับ ส่วนดำก็ดำส่วนทองก็ทองนะครับค่อยๆเก็บกันไปนะครับเป็นงาน ศิลปะนะครับผมมันค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผม ก็นี่นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปทีละนิดละนิดนะครับวนอยู่หลายรอบนะครับผม จนตาลายหมดแล้วนะครับตอนนี้นี่ช่างยูนนะครับผมช่างยูนมือหนึ่งเลยนะครับคนนี้มือหนึ่งนะครับผมทำงานมือหนึ่งนะครับอีกมือหนึ่งก็ล้วงกระเป๋านะครับผม อันนี้ช่างอู๊ดนะครับคุณพ่อของเรานั่นเองนะครับ ก็ ค่อยๆนะครับใจเย็นเป็นพิเศษนะครับผมสีทองปัดไปเรื่อยๆนะครับผม สีนี้เป็นสีอิตาลีนะครับผมก็จะมีความสุกทองเหลืองอร่ามนะครับสำหรับสีเหล็กดัดอิตาลีโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่สีทองทาโบสถ์นะครับอันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ นี่แผงนี้นะครับแผงนี้สวยมาก เป็นไฮไลท์ของเรานะครับผม เหล็กที่ว่าแข็งนะครับ เราก็สามารถทำให้มันอ่อนได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ช่างโจ๊กลำปางดัดได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นดัดนิสัยนะครับ อาจจะทำไม่ได้นะครับ <laughs>
มือคุณลง
สวัสดีครับผม ตอนนี้ช่างโจ๊กลำปางนะครับ ก็ ทีมงานเรากำลังทำการไล่เก็บสีนะครับ เป็นสีทองนะครับผมนี่ ลายบันไดนะครับเหล็กดัดอิตาลีนะครับผมก็เป็นงานแก้จากงานเดิมนะครับผมที่เป็นซี่ตรงๆธรรมดามีแค่ตะกร้อนะครับ เราก็มาใส่ลาย เป็นอิตาลีตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำการ เก็บสีเป็นสีทองนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนู้นสวยมากเลยครับ เดี๋ยวมีรูประหว่างรูปก่อนกับหลังให้ดูนะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงนะครับผมก็ติดตามช่างโจ๊กลำปางได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตทำงานกันต่อนะครับผม โอเคครับ เสร็จงานเราก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่สวยงามเป็นไงนะครับผม เดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการลายเหล็กดัดอิตาลีแบบนี้นะครับ เอาไปเปลี่ยน บันไดราวบันไดเดิมนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งลายเฉพาะลายตัวนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ให้ช่างไปทำการเชื่อมติดตั้งเลยนะครับผมสามารถสั่งได้ทาง เพจช่างโจ๊กลำปาง หรือว่าคอมเมนต์ใต้นี้นะครับ ติดต่อเบอร์โทรเรามีนะครับใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ทั้งเพจและ YouTube ให้ช่างโจ๊กลำปางนะครับผม เดี๋ยวจะมีงานสวยๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับผม สวัสดีครับ